สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ ที ดี Review นะครับ วันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงอ๋อก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญครับ พี่แดง อี โอ เอส ครับ พี่แดงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับ วันนี้อาจจะแปลกตาในหลายเรื่องนะครับ อย่างแรกผมต้องขอขอบคุณพี่แดงที่
ครับ
เอาเลนส์ไปทดสอบและที่สำคัญนะฮะ
ครับ
วันนี้เราอยู่ในสตูดิโอ ซึ่งเป็นอีกอาชีพหนึ่งของพี่แดง คือนอกจากเป็นช่างภาพอีเวนท์ที่เรารู้จักกันดีแล้ว
ครับ
พี่แดงยังเป็น sound engineer ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้
ขอบคุณครับ
เราเลยมาใช้ขออนุญาตใช้สถานที่การที่ทำงานของพี่แดงในการถ่ายรีวิวตัวนี้
ครับ
นะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องรีวิวกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะรีวิวตัวนี้ฮะ Sigma หนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อย เอฟ สองจุดแปด นะครับ ต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่กลุ่มการใช้งานเนี่ยเป็นใช้งานในกลุ่มช่างภาพมืออาชีพ ดังนั้นการรีวิวเลนส์ตัวนี้ จึงผมจึงขออนุญาตนำไปให้พี่แดงนะครับไปทดสอบในการใช้งานจริง ซึ่ง จากที่หลังจากพี่แดงเอาเลนส์ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมได้คุยรู้สึกพี่แดงก็เอาไปใช้ได้ทุกรูปแบบ นะถึง สามหรือ สี่ งานเลย
สี่งานเลยโหดๆหนักๆ แล้วก็ถ่ายจริงส่งจริง รับเงินจากลูกค้าจริงครับ
นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่างานที่พี่แดงเอาไปทดสอบเนี่ยมีทั้งงาน คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
แสงน้อยมากฮะคอนเสิร์ตแสงน้อยมากอ่าแล้วมีแล้ววันถัดไปพี่แดงก็เอาไปที่แสงจ้ามาก
งานตีกอล์ฟโอ้โห อย่างนี้แสงนี่อะไรตัวยังดำอยู่นะแสงสว่างมากครับ
นะฮะ ฮะแล้วก็มีงานปราบเซียน
ปราบเซียนซึ่งตรงกับที่ผมอยากจะได้ซื้อพูดง่ายว่าอยากจะซื้อเลนส์ตัวนี้มาก็คือถ่าย figure skate หรือ ice skate นะครับ แสงน้อย ความเร็วสูง แล้วเวลาถ่ายทำน้อยแข่งขันนะฮะแต่ละคนมีเวลาน้อยมาก
นะฮะเพราะว่านักกีฬาเนี่ยเขาต้องวิ่งอยู่บนลานสเก็ตระยะห่างระหว่างเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเสมอรวมถึงตัว subject มีการ movement แล้วก็แสงอยู่ในโดมซึ่งแสงไม่มาก
แสงไม่มาก หกพันสี่ร้อย หมื่นสองพันแปดร้อย ประมาณนี้ครับ ได้ เอฟ สองจุดแปด สองร้อยห้าสิบ ครับท่าน
นะฮะก็คือสรุปว่าตัวนี้พี่แดงเอาไปทดลองในงานในสภาวะโหดๆมาแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้พี่แดงจะเอารายละเอียดมาเล่าสู่กันฟังฮะเดี๋ยวสักครู่พบกันครับผม
ครับผม
ผมขออนุญาตแนะนำเลนส์ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเลนส์ตัวนี้เป็น เลนส์ซูมนะครับระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสามร้อย F คงที่นะครับคือ เอฟ สองจุดแปด ดังนั้นหมายความว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ สามร้อย ตัวนี้จะเป็น เอฟ สองจุดแปด นะครับ มีระบบกันสั่นนะครับแล้วก็มีเนี่ยฮะสามารถปรับกันสั่นได้สองแกนนะครับหนึ่งกับสอง
สองแกนครับ ครับ
นะครับแต่โดยทั่วไปส่วนใหญ่จริงๆไม่ว่าจะเป็นเลนส์ตัว Sigma ตัวนี้หรือจะเป็นเลนส์ค่ายส่วนใหญ่ก็จะเห็นใช้กันที่ที่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งผมก็ใช้เบอร์หนึ่งตลอดนะ
นะ
เพราะว่าผม แผ่นในลักษณะปกติฮะ
มันจะเป็น มันจะเป็นการสั่นลักษณะการแพนแนวนอน
ครับผม
นะครับผมโอเคนั่นเป็นสเปคคร่าวๆนะครับคราวนี้ผมก็ขออนุญาต ส่งต่อให้พี่แดงเลยครับไม่ทราบ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว ผมคุยกับพี่แดงว่าเดี๋ยวเราจะคุยแบ่งกันเป็นสามหัวข้อนะครับก็คือเรื่องของ body ที่เราจะคุยกันถึงการออกแบบลักษณะการจับถือรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ในหัวข้อที่สองเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการตอบสนองการใช้งานเช่นการโฟกัสความแม่นยำความสามารถในการติดตาม tracking subject ว่าเป็นอย่างไรนะครับและที่ประเด็นที่สามประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือสีสันของภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้ อ่ะขอเข้าที่ body ก่อนเลยครับพี่
ครับลักษณะโครงสร้างของเลนส์ตัวนี้นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อย สองจุดแปด นะฮะ มีกันสั่นพร้อมนะครับ อของ Sigma เนี่ยเขาออกแบบมาโดยรูปลักษณ์ลักษณะนี้โครงสร้างสีสันตอนนี้นะฮะเป็นสีที่ ผิวใหม่ไม่ใช่ผิวทรายนะฮะผมชอบนะฮะผิวสีดำสนิทนะสีดำ
จะเป็นสีดำออกลื่นๆนะไม่จะไม่สากนะครับ
ไม่สากชอบฮะเพราะว่ามันดูบึกบึนเข้ากับสีผิวผมนะครับลักษณะการใช้งานฝาปิดเลนส์ของเขาดีไซน์ออกมานะฮะใช้งานง่ายนะฮะใช้ลักษณะบีบจากตรงกลางนะครับออกมาอย่างนี้
ซึ่งวิธีเลนส์ฝาแบบนี้จะมีข้อดีก็คือถึงแม้ถ้าเรา hood เนี่ยเราใส่ hood อยู่เราก็ยังสามารถที่จะปิดหรือหยิบ
ครับ
ฝาเลนส์ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาใช้บีบจากตรงกลาง
หยิบง่าย จิบบีบตรงกลางนะครับเขาก็ดีไซน์ออกมา อ่ามันจะเบาไปนิดหนึ่งแต่ว่ามันก็ดีนะครับดูเหมือนกับจะบอบบางแต่ อ่าไม่เป็นไรประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง hood เขาบ้างนะฮะ hood ตัวนี้ถอดออกมา เวลาเราใช้ hood เนี่ย กันแสงนะฮะมันจะช่วย tracking focus ด้วยนะครับกันแสงไฟกัน แสงย้อนแสงเข้ามานะมันจะช่วยให้ภาพมีสีสันสดใสขึ้นและสิ่งหนึ่งก็คือทำให้การโฟกัสดีขึ้นนะฮะในเมื่อไม่มีแสงเข้ามารบกวนมากเนี่ยทำให้การโฟกัสของตัวกล้องและเลนส์ทำงานได้เร็วแล้วก็แม่นยำขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งก็ต้องระวังก็คือ
ไม่
เวลาน้ำหนักขนาดนี้นะครับอย่าไป
อ่าเลนส์ตัวนี้น้ำหนัก สองจุดเก้า กิโล
ใช่ สองจุดเก้า กิโล ไม่ใช่ว่าไปจับใส่ hood เสร็จแล้วไปจับ hood หิ้วอย่างเงี้ยมันก็อันตรายนะฮะมัน ไม่ไม่ควรจะทำนะครับการจับถือก็ควรจะจับให้มั่นคงคอลล่าเอยอะไรเอยได้ฮะแข็งแรงมั่นคงนะครับตอนนี้เวลาเราใส่แล้วเห็นไหมฮะลักษณะการทำงานของมันรูปทรงสวยงามนะครับเลนส์ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งผมชอบเวลาใช้งานนะครับคุณอุ๊ดสังเกตว่า มันเป็นลักษณะว่าเป็น internal นะครับ เวลาเราซูมเนี่ยมันไม่ยืด
เลนส์จะมีขนาดคงที่ถ้าสังเกตนะครับคือเลนส์บางบางตัวเนี่ย
ครับ
เวลาเราซูมเนี่ยเขาจะมีการยืดหดของกระบอกเลนส์แต่ตัวนี้เป็นลักษณะตัวเป็น internal นะครับดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ระยะไหนก็ตามตัวเลนส์จะมี
เป็น internal ครับ ครับ คงที่
คงที่ความยาวเท่าเดิม
ครับมันไม่ยื่นออกผมอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวผมชอบลักษณะแบบนี้เหมือนกันแล้วเวลาเราซูมเนื่องจากค่าเลนส์มัน เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วง ไม่มีผล ฉะนั้น ตอบสนองได้ทุกระยะไม่ว่าตั้งเริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบมาถึงถึงสามร้อย perfect ครับผม ลักษณะการทำงานของเขานะฮะ การซูมนะฮะตัววงแหวนซูมเนี่ยหนืดกำลังดีนะฮะไม่ไม่หลวมมากเกินไปนะครับคือว่าถ้าหลวมมากเกินไปบางทีมันไหลนะฮะ หมุนไปเร็วไปก็ไม่ได้ผมว่าเขาดีไซน์มากำลังดีมากนะครับ ยางที่หุ้มกระบอกซูมเนี่ยนะฮะจับแล้วไม่ลื่นไหลนะฮะกำลังดีไม่คมมากเกินไปจนบาดมือนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ย สีขาวชัดเจนใหญ่กำลังดีนะครับ
แล้ว เอาไปใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับในลักษณะของการใช้งานเลนส์ตัวนี้
ครับ ครับ เลนส์ตัวนี้นะฮะจากที่เราเอาไปใช้งานมาจริงๆเนี่ยนะครับ สี่งานหนักๆเลย งานคอนเสิร์ต ถ่ายยาก นะครับคนเยอะ นะครับแสงก็โอ้โหหิน composition ก็จัดลำบาก งานตีกอล์ฟ ร้อนมากนะฮะงานตีกอล์ฟเนี่ยร้อนในสภาพอุณหภูมิที่สูงสุดในเดือนเมษายนนี่ก็ร้อนสุดๆอยู่แล้วก็โอเค ไปเจอหนาวจัดอีกนะฮะติดติดกันเลยผมก็ไปถ่ายไอซ์สเก็ตนะฮะ เย็นถึงขนาดว่าร้านไอซ์สเก็ตก็รู้อยู่แล้วฮะว่าต้องเป็นน้ำแข็งนะฮะเขาก็ทนได้ ไปเจองานอีเวนต์เป็นงานแถมที่บอกว่าไปถ่ายงานพรมแดง คนเยอะแยะก็ช่วยผมได้ช็อตสวยๆเข้ามา ความพึงพอใจของเขาเนี่ยในลักษณะนี้นะครับผมว่า เลนส์ตัวนี้ตอบสนองได้ดีมากนะฮะจากการทำงาน ควบคู่กับกล้องสามตัว ห้า ดี Mark ทรี วัน ดี Mark โฟร์ ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ วัน ดี เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งนะครับ ในการทำงานไม่มีปัญหา
มี มีอาการ error อะไรไหมครับไม่มีนะเพราะว่า
ไม่มีอะไรเลย ไม่มี error
ต้องต้องต้องอธิบายนิดนึงว่าข้อกังวลหนึ่งของคนที่ใช้เลนส์ที่ไม่ใช่เลนส์ค่ายเนี่ยบางทีเลนส์บางตัวเมื่อจับกับเข้ากับ body บางตัวจะอาจจะมี error แต่นี้จากการทดสอบพี่ก็คือเอาไปใช้ทั้ง วัน ดี เอ็กซ์ วัน ดี Mark โฟร์ แล้วก็ ห้าดี
ห้าดี
Mark ทรี
Mark ทรี
นะครับไม่
ไม่มีปัญหา
แบบว่าความ compatible หรือความเข้ากันได้ก็ค่อนข้างค่อนข้างดี
ครับเขาสื่อสารกันได้ดีนะฮะไม่มี error แล้วก็พอเมาส์ปุ๊บก็ไม่มีการปรับตั้ง adjust เอ่อ micro adjustment เกี่ยวกับด้านโฟกัสอะไรไม่มีอะไรสวมเมาส์ปุ๊บสวมกับกล้องอะฮะพูดง่ายๆสวมปุ๊บก็ถ่ายงานเลยจะเปลี่ยนกล้องตัวไหนก็ว่ากันไปไม่มีการมานั่งพะวงว่ามันจะ back หรือจะ front หรือเปล่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ ไอ Focus นะครับหรือ One Shot เขา ตอบสนองแล้วก็ทำงานให้ผมได้อย่างที่ใจปรารถนานะครับ
ครับ
ในเรื่องสีสันนะฮะเอ่อก็อย่างที่บอกว่าผมถ่ายงานออกมา สองงานที่จะต้องส่งเป็นไฟล์ JPEG ในสภาพแสงโหดๆเลย หกพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะฮะนี่พูดถึง
ครับ
ไอ เอส โอ นะฮะในสภาพแสงโหดๆ ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย
ครับ
หรือว่า ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสองพัน พันแปดร้อย เป็น JPEG ส่งงานให้ลูกค้าได้นะครับ สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ความคมชัดโอเค
ครับ
การตอบสนองในการ tracking หาโฟกัส ในสภาพแสงน้อย ผมว่าโอเคเลยฮะ ผมไม่ได้มีความขัดเขินหรือว่ารู้สึกว่ามันมันไม่เข้า เอ้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ไม่ใช่ฮะ ก็คือโฟกัสปุ๊บเป๊ะเป๊ะแล้วก็ซัดเลยฮะยิงอย่างนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
ถามว่าทำไมต้องยิงอย่างนี้นะฮะ ก็รู้พวกถ่ายอีเวนต์จะรู้ พวกถ่ายไอซ์สเก็ตจะรู้ ถ่ายกีฬาก็จะรู้นะครับ
แล้ว เราคุยถึงข้อดีมากันเยอะเลยเกือบทั้งเทป เลนส์ตัวนี้มีข้อติงอะไรบ้างไหมครับ หลังจากที่พี่ได้ลองใช้งานดู
จริงๆเนี่ยน้ำหนักมัน สองจุดเก้า กิโล มันหนักมากแต่ผม สำหรับผมนะฮะเนื่องจากผมอาจจะเอ่อเป็นคนแข็งแรงนิดหนึ่งผมถือถ่ายได้นะครับ
ครับ
เอ่อ
ถือถือถ่ายเลยเหรอพี่ปกติ
<laughs> ถือถ่าย
เลนส์ระยะสามร้อยนี่เขาใช้ monopod กัน
ครับ monopod <laughs> ช่วงหลังๆก็มี monopod บ้างเหมือนกันนะถ้าถ่ายอย่างถ่ายไอซ์สเก็ตก็ใช้ monopod แต่ว่าอย่างงานอีเวนต์ก็ลองควงมาแล้ว ถ่ายกอล์ฟ ตั้งแต่เที่ยงถึงห้าโมงเย็นก็ถือสะพายมันไม่ได้ถ่ายตลอดอย่างเงี้ยแต่หมายความว่าผม handling เขาถ่ายงานอยู่อย่างเงี้ย อ่าอยู่อยู่เป็นระยะระยะก็ทำงานได้ดีแล้วก็ ถึงแม้ว่าน้ำหนักจะหนักไปนิดนึงนะครับแต่ว่า ผมแลกกับความสะดวกสบายนะครับกับกับช่วงของเขาเนี่ยร้อยยี่สิบถึงสามร้อยแล้ว เอฟ สองจุดแปด เนี่ย เอ่อกับน้ำหนักผมยอมแลกครับ ผมยอมแลกตรงนี้นะครับเอ่อผมได้ภาพสวยๆมาจากเลนส์ตัวนี้เยอะมากนะครับลูกค้าพึงพอใจแล้วผมมั่นใจว่าลูกค้าก็คงจ้างผมต่อแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่อง hood นะฮะ hood ก็ไม่ใช่ประเด็นมากมายนะฮะมันอาจจะดูบอบบางไปนิดแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราคงไม่ได้ไปจับ hood ดึงอยู่อย่างนี้นะฮะ
ครับ
เลนส์ระดับนี้น้ำหนักขนาดนี้คงไม่มีใครไปหิ้ว hood นะครับ
ใช่
ก็ส่วนมากเราก็จะจับถือกันขนาดนี้นะฮะอย่างนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ เอ่อ
โดยรวมผมชอบนะฮะเลนส์ตัวนี้แล้วก็คาดว่าคงจะเห็นผมกับเลนส์ตัวนี้เร็วๆนี้นะฮะ
ครับผม ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัทชิโร่นะครับ ที่ส่งเลนส์ Sigma หนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อย เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้มีระบบกันสั่นด้วยนะครับ มาให้ทดลองทดสอบใช้งานจริงกันนะฮะ อย่างไรผมขอขอบคุณพี่แดงด้วยครับ ที่เอาเลนส์ไปใช้ ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไง ยังไงพบกันเบรก เอ่อ พบกันในรีวิวครั้งหน้าครับผม สวัสดีทีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ